Skin ROV ที่ collab กับ HOK มีอะไรบ้าง แล้วก็ขายราคาเท่าไหร่ มาแบบไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูค่ะ อย่างแรกเลย L'Oreal Twirling Dancer
The strings and the drum call out to each other.
แค่ท่าเปิดตัวก็กินขาดแล้วค่ะแม่ ซึ่งลอเรียลของเรานะคะ จะมาในระดับ Ultimate นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,200 ปอง แล้วก็ตอนเข้ามา GM จะลดเหลือเพียง 699 ปอง ในส่วนของ effect skin นะคะ
Dance like the wind.
บอกได้เลยว่า สวยมากทุกคนดูดิโอ้โหแม่ เปิด ulti แล้วมันจะมีเสียงเพลงอ่ะ ทุกคนดูแบบ แล้วมันก็จะแบบแตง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 ประมาณเนี้ยพี่หญิงก็ทำเสียงไม่ถูกก็เอาเป็นว่าฟังเสียงนะคะ ทุกคนเนี่ยโคตรสวยเลย มาดูในส่วนของท่า warp กัน โอ้โหแม่ ท่า warp ก็สวยไม่แพ้กันนะทุกคนดูดิ มันจะมีเหมือนเครื่องดนตรีหลาย ๆ เครื่องออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะ warp มาอยู่จุดนี้ ในส่วนคนที่2นะคะจะเป็นเตียวเซียน Seamstress นะคะ
Telling my story with every stitch.
เรียกได้ว่าถ้าเปิดตัวก็ไม่เป็นสองรองใครสวยงามเช่นเดียวกันค่ะ จะมาอยู่ในระดับ Ultimate นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,200 นะคะ ลดเหลือเพียง 699 ตอนเข้ามาจ้า ขึ้นชื่อว่าระดับ Ultimate ค่ะ เรื่องสกอก skill นะทุกคน เอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงเนี่ย ยิ่งโล่นางยิ่งสวยนะเนี่ย เวลา skill 2 แช่แข็งนะคะ เวลาที่มันแข็งอ่ะ มันจะมีดอกไม้ขึ้นมาแล้ว skill 3 ทุกคนดูดิ เหมือนเป็นพายุเข็มแบบพายุเข็มดอกไม้อะทุกคน เนี่ยดอกไม้ทุกอันมันจะมีพายุเข็มแล้วก็พุ่ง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 ขึ้นมาประมาณนี้เลย ในส่วนของ ulti นะคะนี่ทุกคนดูดิ เป็นพายุฝนทิ่มประมาณนั้นแหละ พายุดอกไม้อะมันพ่นอันนี้ออกมาพ่นเข็มออกมาประมาณนี้ค่ะ มาในส่วนของท่า warp โอ้โหแม่ท่า warp ก็ต้องสวยสิคะระดับ Ultimate นี่เลยเป็นไงล่ะ ในส่วนของเตียวเซียนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาแล้วในส่วนของเอลสูนะ
Our ancestors came from the land and built cities atop these towers.
คะ Cloud Piercer ซึ่ง skin นี้เองหญิงก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าหญิงไม่มีใจค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะถามว่าได้สุ่มไหม ก็ไม่ได้ลองสุ่มนะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ไม่มีตังค์จริงๆ นางก็จะมาในรูปแบบของ Ultimate นะคะ แล้วก็ราคาเต็ม 1,200 คูปองลดเหลือ 699 ประมาณนี้ค่ะ มาในส่วนของ Turen o g r y Off Lane
Pouring down torrents.
นางก็จะมาในรูปแบบ Ultimate นะคะ ระดับ Ultimate ราคาเต็ม 1,200 ปองนะคะ GM เอามาขาย 699 ซึ่ง skin นี้นะคะพี่หญิงก็สุ่มได้ 10 กล่องประมาณนี้ค่ะ มาในส่วนของ effect skin นะคะ โอ้โห จะออกไปทางแบบเขาเรียกอะไรล่ะ สายฝนเนาะทุกคนก็จะน่าจะรู้นะ of rain rain ก็คือสายฝนนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย thunderclap หยดน้ำนะคะ ในส่วนของ ulti จะเป็นมังกรพุ่งไปหาศัตรูแบบนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของท่า warp อาจจะไม่ได้อลังการแต่สำหรับหญิงหญิงว่าอันนี้แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ เรียบง่ายแต่ว่าเท่ดีนะ อันดับถัดมาคุณแม่อิลูเมียเน็กซัส
Lets me listen to everything in the world.
คุณแม่จะรู้สึกว่ามาแบบแพงกว่าเพื่อนนะคะ ระดับ Miracle ก็จะมาในรูปแบบของการหมุนค่ะ ใครจำกิจกรรมนี้ได้นะคะ ถ้าสมมติใครที่เหมาตั้งแต่วงในยันวงนอกก็จะติดอยู่ที่ประมาณ 3,500 ซึ่งพี่หญิงก็เหมาบ้างไม่เหมาบ้างก็ได้มาในราคา 3,000 effect skin ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วแต่วอน GM หน่อยค่ะ แก้ bug ให้หน่อยเด้อดูสิทุกคนแข่งเวอร์แม่ ในส่วนของอิลูเมียทุกคนดูโอ้โหระดับ 3,000 กว่าเราก็คงไม่ต้องพูดถึงระดับของ skin นะทุกคนโอ้โหระดับของเอฟเฟกต์สิดูดิโคตรโหดมาในส่วนของ Violet Realm Guardian ซึ่งก็บอกเลยนะคะว่าสวยมากนางมาในรูปแบบ Ultimate เฮ้ยระดับ Ultimate เหมือนกันราคาเต็ม 1,200 แต่ GM ใจดีลดให้เหลือเพียง 899 จ้า ระดับนี้ effect skin ไม่ต้องพูดถึงเป็นลูก GM อู้รู้สึกว่าเอฟเฟกต์นางจะโหดกว่าเพื่อนอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 แล้วก็ skill 3 ที่โคตรโหดเป็นมังกรยัดหน้าไปแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของท่า warp รู้สึกว่าจะสวยกว่าเพื่อนนะทุกคนดูเป็นมังกรเต็มตัวสีขาวด้วยดูดิ โอ้โหแม่ สวยเวอร์ มาในส่วนตัวสุดท้ายของเราพี่ยอนนะคะเอนเรสตาร์นะคะระดับ Ultimate ราคาเต็ม 1,200 ปองนะคะ GM ลดเหลือเพียง 699 ปองจ้า นี่ก็จะเป็นการเปิดตัวไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู skin ที่จะเข้าต่อไปกันเลย มีตัวอย่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะนั่นก็คือ skin วูคอง skin นี้เลยค่ะ โอ้โห แม่ Miracle หรือเปล่า อยู่ในระดับเดียวกันกับไอ้นั่นหรือเปล่า เนี่ยลูเมียจักรวาลนะแพงนะบอกไว้ก่อน เรื่อง effect skin นะคะ skin ที่ collab กันกับ HOK ไม่ต้องพูดถึงเลย skin แต่ละอัน สวยๆทั้งนั้นแต่มีบางอันที่พี่หญิงไม่ได้รีวิวเพราะว่าพี่หญิงไม่มีตังค์ซื้อเลยไม่ได้เอาทุก skin ทุกอันประมาณนั้นค่ะ นี่เลยทุกคนดูดิโอ้โหแม่แต่ตาแถแต่ว่าสวยมาก แล้วทุกคนคิดว่า skin นี้จะอยู่ในระดับ Ultimate หรือว่า Miracle ก็คอมเมนต์ทายราคากันได้นะคะ พี่หญิงก็ภาวนาในใจมาแบบขอให้มาเหมือนตัวอื่นเถอะไม่899ก็699จะได้เอามารีวิวให้ลูกเพจดู แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่จะเข้านะคะ เทลอนาถก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะ นางวูคองเธอเข้าฉันก็จะเข้าเหมือนกันนี่มาในธีมพญาหงส์เอ้ยเขาเรียกว่าหงส์ปะหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย มาในธีมพญาหงส์ขาวสีเหลืองนะคะ
我自极北的天际，
แม่ แสบตามาตั้งแต่ไกลเลยนี่เป็นไงคันธนูของเขานะคะ
应你心愿而来。
นกกลายเป็นคันธนูเฉยเลยในส่วนเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆนะก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะระดับนี้แล้วแต่หญิงก็คิดว่า
必须从一人而起。
ของเทวอนาถไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะอยู่ใน Ultimate ละ 699 แหละ เพราะว่าทุกคนที่มาละ 699 ยกเว้นนางไวโอลูก
黎明燃起。
GM นะขาย 899 เยอะกว่าเพื่อนนะจ๊ะ หรือไม่ก็ Miracle แบบคุณแม่ลูเมียแต่ว่าเอฟเฟกต์แค่นี้ไม่น่าจะ Miracle หรอกพี่หญิงว่าแล้วทุกคนคิดว่าไอ้2
请收这故地仇恨的牢笼里。
skin เนี้ยมันราคาเท่าไหร่ก็ทายกันมาได้นะคะ โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า เดี๋ยวอีกหนึ่ง skin นะคะที่คาดว่าจะเข้ามานะคะเป็น skin ของพี่ลิงนั่นก็คือ skin นี้เลยค่ะ ทุกคน เนี่ยกันดั้มเหมือนกันพี่หญิงก็เลยงงว่าสรุปกันดั้มตัวแรกที่สีแดงหรือกันดั้มตัวนี้ของพี่ลิงที่จะเข้านะคะ ก็เลยเป็นครึ่งๆกลางๆประมาณนี้เลยค่ะว่าสรุปตัวไหนจะเข้าถามว่าเอฟเฟกต์มันเหมือนกันไหมเอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆกันเลยนะอ่ะให้ทุกคนสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือว่าหายตัวมันก็จะเป็นลิงพนมมือเหมือนกันนะเนี่ย skill 2ก็จะเรืองแสงประมาณนี้เลยค่ะ เหมือนกันได้เลยเนี่ย skill 2เรืองแสงแล้วก็ทุบ skill 2เรืองแสงแล้วก็ทุบเนี่ย skill 3มันก็จะเรียกเขาเรียกอะไรสักอย่างออกมาจากด้านบนนะคะ แล้วก็ประกอบกันเหมือนเป็นฐานรากประมาณนั้นค่ะเนี่ย skill ล่องหนก็จะเป็นลิงพนมมือทุบประมาณนี้ ในส่วนของท่า warp มันไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของท่า warp ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ แต่ท่า warp อันแรกอะดูจะสวยกว่าอันนี้อีกนะ โอเค ก็ต้องรอชมกันค่ะว่าจะมาในราคาเท่าไหร่